สวัสดีครับผมจากคุณ โอ้โห Oh my god
เอาจริงมันดูแคบเนาะ
The corner
ฮะ
ไหนมีถึงไหนฮะวันนี้ มีถึงตรงนู้นเลยเหรอ
แค่นี้เลย
ไม่นู่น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 
แล้วคนที่นั่งในร้านคือเป็นโซน VIP เหรอครับ
เขาทานข้าว
อันนี้6,000บัตร6,500นี่
ไม่นี่ฟรีนี่ฟรี
อันนี้บัตรหลุมอันนี้บัตรหลุม
อะไรนะบัตรหลุม
บัตรหลุม
เป็นไงบ้างจ๊ะ
Hi guys สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปยาวเลยตรงนั้นนะครับ
เป็นไง ใจดีครับใจดีครับคิดถึงป้าป้าเขาไหมคิดถึงป้าป้าเขาไหม
ง่ายเกิน
คิดถึงแค่ไหน
ไม่ใช่ป้า
โอ้ ไหนจุ๊บจุ๊บปลาดาวจุ๊บ
จุ๊บปลาดาวเหรอ ไหนไหนสอนไปแล้วสอนไปแล้วจุ๊บปลาดาว
เออ จุ๊บไก่จุ๊บไก่จุ๊บไก่
จุ๊บไก่ยังไง เฮ้ยเก่งนะเนี่ย
เฮ้ย
ไหนใจดีใจดีคริสเตียโนโรนัลโดเตะบอลยังไง นี่ โอ้โห
กูเตะพ่อมันซะแล้ว
ภูมิใจจริงๆ
ไม่เป็นไร ขอบคุณนะ
จุ๊บไก่เหรอ
น่ารักอ่ะ
จริงน่ารักจังเลย น่ารักมาก
ผมใช่ไหม โอเคไม่ต้องบอกก็ได้ผมรู้
ใช่ครับ แน่นอนอยู่แล้วไหนฝั่งนั้นเป็นไงบ้างครับตรงนู้น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แวะเวียนหน่อยได้ไหมครับโอ้ hello ไปนู่นเนาะ
โอ้
hello อันนี้เหรอ สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องไทยช่วยนะครับเอ้ย
อันนี้
เที่ยวเนี่ย
Yeah hello สวัสดีจ้า 我爱你นะ
อ่า 新年快乐มีใครอ๋อมีอั่งเปาเหรอเฮ้ยขอบคุณนะ
โอ้ yeah เฮ้ย แจกอั่งเปาเหรอ
วันเนี้ย คือแจกตังค์ทั้งหมดไม่มีตังค์แล้ว
โอ้ ใช่เหรอ
โอ้ยขอบคุณนะ
จริงปะเนี่ย
ผมชอบอั่งเปามากเลยขอบคุณครับโอ้
ทำไมอะไรนะ
ว้าว
ทำไมหล่อจังเลย
ขอบคุณนะครับเชี่ยเชี่ย
ตอนแรกเป็นแม่
ขอบคุณครับ อุ้ย
ตอนนี้เป็นแฟนแล้วนี่ตัวอย่างประชาชน
ขอบคุณนะ อุ้ยขอบคุณครับ
แต่ยังเป็นแม่ได้นะแล้วแต่วัน เอาเป็นแฟนเลย
ขอบคุณนะครับเชี่ยเชี่ย
สุดยอดเลย สวัสดีครับโทนี่ สวัสดีครับมาหมีทั้งหลาย สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับสวยมากเลยครับ
สวัสดีครับเหล่าแฟนสาวทั้งหลาย
ขอบคุณนะ
Oh my god
นึกว่ากำแพง
อะไรนะอะไรผมก็ได้เหมือนกันฮะ
อ๋อครับ
ครับครับครับ
ผมได้เยอะเลยครับ
จริงไหมเนี่ย Oh my god Oh no I only have one
มี
so sad
มีมาม่าคนไหนอยากให้ตังค์จุงอีกไหมครับ
จริงครับผม
โอ้ไม่มีเหรอโอ้ย
อะไรนะฮะ จะเอาอันนี้เลยเหรอฮะเดี๋ยวคนให้เขาเสียใจ
อะไรนะ แม่อยากได้จากจุง
我爱你我爱你
โอ้
โคน้องสาวได้เลยครับน้องสาว
อยากได้
เดี๋ ยวพี่ดูแลนะ
ผมรักแฟนสาวมากที่สุดเลยครับ
新年快乐恭喜发财
ครับ
Good night ค่ะ
อะไรนะ รักแม่ผมเลี้ยงแม่อยู่แล้ว
เหลือโพอะไรเหรอ
อะไรนะ แม่อยากได้อะไร
ตอนนี้มีอะไรบ้าง
อ่างเปา
โพแม่ โพ
แม่เอาอ่างอ่างอ่าง
พี่สาวน้องสาว โพหลาน
เทวดาที่สุดมี
ได้โพหลานก็ได้
โอเค
สวัสดีครับนี่ลุงเอง
สวัสดีครับสวัสดีครับอุ้ย thank you ขอบคุณครับ 谢谢
ขออะไรนะ
อุ้ย อุ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ
คนหล่อชอบทำเสียงใหญ่นะครับ
อุ้ย
อุ้ยเฮ้ยถ่ายรูปกันดีกว่าใจดี
โอ้โห โอ้โห อันนี้ ไม่ใช่อ่างเปานะอันนี้อะไรรู้ไหมอ่างเปา
ขอบคุณนะครับแม่
อันเนี้ยอ่างเปา อันเนี้ยอ่างเปา
โอ้
อ่างเปา
Oh my god ทุกคน ขอบคุณนะ ขอบคุณนะครับ ซินเจ้าซินเจ้าอะไรนะ
ชื่อไปค่ะ
อยากรู้อะไร เฮ้ย
ในวันที่ฟ้าไม่สดใสในคืนที่ใจไม่หลับไหลฉันตาไม่หลับเสียงเพลงมันดัง มีแต่เสียงของลมในใจที่อ่อน ล้า
Oh my god
ว้าว
อะไรนะ อะไรหล่นครับเฮ้ย
新年快乐ครับ新年快乐กลับไปตรงนี้ดีกว่า
เอาใจดีโปสเตอร์อยู่ไหนอะ เอาใจดี here ใจดี ใจดี please accept ใจดีถือดีๆนะห้ามทำหล่นนะ นี
Final EP หรือเปล่า
่
Are you guys ready for the final EP? 你们准备好了吗？เราสามารถร้องเพลงได้ใช่ไหม
ถ่ายรูปก่อนนะ
ได้ครับ ผมขอท่อนแรปได้ไหม ในวันที่ฟ้าไม่
ใจดีเข้ามาถ่ายรูปกันป่ะ
ที่ใจไม่หลับไหล
เข้ามาเข้ามา ใจดีมา
ฉันตาไม่หลับ
ใจดีเข้าไปเข้าไป
เสียงเพลงมันดัง
ไปไปไป โอเค
ค่อยๆพูด จะเอาอะไร ไหน เขาทำอะไรอ่ะ
หนึ่งสองสามแชะ
ลูกมันเข้าตู้นี้ไปไหน
โอ้ so handsome ใจ Come here.
เข้าไปแล้ว
ใจดีหล่อแล้วเลย
เดี๋ยวลูกติดเดี๋ยวลูกติดในตู้
เอาโอ้โหก็เราต้องโชว์ความหล่อของลูกหน่อย ไม่น่ารักค่ะยืนหล่อมาก ไหนไหนไหน
ลูกเข้าไปในตู้อ่ะหน้าลูกก็ติดกล้องแล้ว
อะไรนะเอ้ยแต่ลูกหล่อมากเลยนะใจดีอะ so handsome
อะไรนะ
นะ ขอบคุณนะครับ
ใจดีค่อยๆมา
ใจดี เดี๋ยวต้องไกด์ทางหน่อย ใจดีระวังนะอะไรเมื่อกี้เรียกตัวเองว่าป้าเหรอ
เจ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 เอาจริงปะ
นี่
เอาจริงปะคุยอย่างเงี้ยสงสารคนข้างหน้ามากคนข้างหน้าอย่างเงี้ย
ไม่แล้วเสียงอย่างดังอะตรงนี้
ข้างหน้าเหมือนจุบไก่ โอ้ยอะไรนะ
โอ้แฟลชมันแยงตา
แม่โอเคไหม โอเคนะ แผนไทยต้องเข้าแล้วนะคนข้างหน้า
ทำไมอ่ะ
อะไรนะ
นวดเหรอ
มึง คือเขามองมึงอย่างเงี้ย
ได้เหรอเมื่อยไหมครับ นิดหน่อยไม่ต้องย้ำนะแม่เดี๋ยวใจดีเขานวดให้
โอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่าวันนี้เอาจริงว่าวันนี้ไม่มีใครโวยวายเลยนะ
เฮ้ย
วันนี้แบบทุกคนแบบดูแบบ สงบเสงี่ยม สงบอะไรนะ
ก็มีแต่เราโวยวายเข้ามายังไม่ถึง5 นาทีโวยวายกันแล้ว
ไม่มีใครโวยวายนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับใจดีอะโวยวายอย่าโวยวายนะ
อ๋อ โอเคครับมีใครอะไรนะครับเอากลับไปนิดนึงโอเคครับ
ฮะ กลับไปตรงนู้น
ขอโทษครับ
อ๋อ
วันนี้มีใครอยากจะถามอะไรพวกเราไหมครับ ไม่มีเลยโอเคกันกลับกันเพื่อนไป
ไป
ครับ โอเคกันไป
ไปใจดีไปทางนั้น let's go ใจดีไปหาลูกกัน
โอเค ถามมีคำถามไหม
อะไรนะ เอาให้อยู่แถวนี้
你们有问题吗เนี่ยคนจีนเขามีคำถามนะ
Yeah ไหน
คนไทยไม่ซื้อไม่นี้เหรอโอเค
Ask what's the question?
有什么问题我忘我的微博的 password
What?
ผมเขาบอกว่า
เสี่ยวตั้ง
ให้ลงเวบอหน่อยแต่ผมก็บอก
เสี่ยวตั้งเว่ยป๋อ What is เสี่ยวตั้งเว่ยป๋อ Oh, my เว่ยป๋อ Why? I upload every day. You see the last one? เว่ยป๋อ
อ๋อที่เอวค่อนๆนะ
Yeah. เขาเรียกว่าโดริโตสเขาเรียกว่าหุ่นโดริโตสทุกคนรู้จักไหม
โอ้ แบบ
สามเหลี่ยมกลับหลังเฮ้ แบบหัว
ผม แบบหุ่นแบบมีเวลา
เออ
นาฬิกาทรายเวอร์
นาฬิกา
เออ
อะไรนะ สามเหลี่ยมหัวคว่ำ สามเหลี่ยมคว่ำ เออสามเหลี่ยมคว่ำ
ชามเขียว
triangle
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
ชามขาวคว่ำค่ำ ชามเขียวชามขาวชามขาวคว่ำค่ำ
ยายมีขายหอยยายมอยขายหมียายมีขายหอยยาย ยอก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 
อะไรนะ
ฮะ
ยายมีขาย
ยายมอยขายหอย
ยายมีขายหอย
ยายมอยขายหมี
ยายมอยขาย
หมี ขนยายมีติดอก เฮ้ย คุณไม่เชื่อใจเราเหรอ
Trust me, trust me, I am professional.
ไม่มีใครเชื่อใจกูเลย
เฮ้ยเราโปรนะเรา professional you know
อ่ะ
We are professional.
อ่ะลอง
ยายมอยขายหมี
ทหารบกแบกปูนเอ้ย
อะไรครับครูอะไรครับไหน
ทหารบกถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
ทหารโบกปืนแบกปืนไปโบกตึก
เอออะไรนะ
Let's go Let's go ใจดี
ใจดี
go
ใจดี
go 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 ใจดีร้อนไหนดิ ใจดีร้อนไหน
โอเค
โอ้โห เฮ้ย
โอเค ปวดหลังใช่ไหม
Thank you very much.
อุ้ย
Minute.
จะให้เปาเราเหรอ พี่ครับ เอาสองนี้ให้พี่เข้าหน่อยได้ไหมให้เขาอยาก นะมันหยด
One
ไม่ได้เลยไม่ได้ลำบาก
Say what?
อ๋อเขาวินให้เหรอ
新年
อุ้ยขอบคุณนะครับขอบคุณครับ谢谢
我All right, all right.
新年快乐姐姐
新年快乐。
โอเค 恭喜发财นะครับ ขอให้แม่ๆทุกคนมีแฟนหล่อๆทุกครั้งเอ้ยไม่ใช่ทุกครั้งทุกคน
One more.
มีเชีย
马超有车，
โอเคนะ
马超有车。
谢谢
อะไรจ๊ะ Oh, let's go, let's go, baby.
มีใครตัวนี้ไป Final EP ไหมครับ ไหนไปไหมครับ
ผมครับผมครับ
ไปไหมครับ ไหนใครไม่ไปบ้าง
ผมครับ
ไม่กล้ายกมือเลย
อะไร
นะ อะไรนะ听不懂
ไปไหนอ่ะ
你要来Final EP 吗
Final EP เหรอไม่ได้ไปอะดิเสียดายอ่ะ
ฮะ
ฮะ ไปในใจเธอได้ปะล่ะ 新年快乐
ไม่เสีย
恭喜发财โอ้โห มีโชว์อะไรบ้างเหรอครับ
没有
หมายถึงในไหน fan con หรือว่า อ๋อ final EP เหรอ ก็ต้องมีเพลงบรรเลงสุดไพเราะอยู่แล้ว เพลงใหม่ของเรา ไม่ spoil หน่อยนะ เขาเปลี่ยน beat ด้วย สวัสดีจ้ะทุกคน Right here, how are you feeling? Hello, where are you from? France.
รู้ใช่ไหมพูดเล่น ไม่รู้หน้าเราดูจริงจังไง ไหนพี่ดังครับ ร้องเพลงใหม่ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ไม่อยากเป็นคนที่
เพลงใหม่
ขึ้นไงนะ คือถ้าเกิดไม่ได้ฟังมาก่อนขึ้นคือลืมเลย โอ้
ไม่ค่อยได้พูด ก็เคยไม่ค่อยได้ร้อง
เราลองจริงๆไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่
ร้องไงอ่ะร้องไงอ่ะ
ลองไง
ผมจำได้แค่เพลงตัวเองอ่ะ ฮะ
เดี๋ยวหิวแป๊บนึงเอากับข้าวก่อน
ลองฟังสิ
อะไรนะ อยู่ไหนอ่ะ5 นาทีคืออะไรเฮ้ย หิวอ่ะ
เอาเพลงตัวเองก่อนตอนเนี้ย เอาเพลงตัวเองก่อนขึ้นยังไง
จะทุ่มให้เธอหมดใจฉัน รักที่มีเป็นเดิมพัน
ว่าแล้ว
จะมอบให้เธอหมดเลยที่ฉันมีให้ทุกอย่าง จะทุ่มเพื่อเธอจน
สุดก่อน
ไม่ว่ายังไงก็
ไม่กลัว กูเริ่มกลัวแล้ว
เพราะว่าเส้นชัยของฉัน
ของฉันก็คือเธอสักอย่าง
ก็คือเธอสักอย่าง ก็ได้
รักแค่เธอคนเดียว ดีครับ เลิศจริงๆวันนี้จะได้ฟังเพลง
รอฟังอยู่
ในวันที่ฟ้าไม่สดใส
จะลบให้หายไปจะลบที่ยังไม่หาย
อ่ะลองให้จบนะ
ร้องไม่เป็น
เออ
ต่อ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 
ลองสิลองสิ
ต่อ
ลอง test ดู test ระบบดูว่าใครร้องเป็นบ้าง
ได้ครับ ได้เลย
ในวันที่ฟ้าไม่สดใส
ขอแรงแรงอีกนิด
เขาบอกว่าเขาอยากเต้นเพลงนี้
ใช่ ผมอยากเต้น
วันนี้นะเขารักผมมากเขาก็เลยอยากจะเต้นแรงนิดลง
ใช่
TikTok ของเขา
ผมอยากเต้นไม่ใช่แรงอีกนิดผมอยากเต้น
ผมนะ
Take It Off
อะไรก็ได้เลยครับพี่ สัญญาปะล่ะ
อะไรนะ
สัญญาปะล่ะ
ไม่สัญญา
โอ้โหโถ่
โอ้
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอ่ะแล้วคุณต่อเลยครับ
ผมรอคุณมาหลายปีแล้ว
ได้ ผมรอคุณที่ท่าน้ำมาหลายปีแล้ว รอกับใจดีจนเป็นแบบ คนโต
ไม่ต้องฟังหรอกคนเนี้ย
โอเค
ไม่เป็นไรมันเป็น องศาแบบที่ทำได้ ร้องไหม
ได้ได้ได้
ร้องไหมร้องยัง
เอาเลย
เดี๋ยวมันจะค้างคานะ
ค้างคา
ในวันที่ฟ้าไม่
พูด ที่ไม่เคยได้พูดไม่ได้แปลว่าไม่คิด ที่คำพูดที่คิดผ่านใจฉันทุกคำได้โปรดช่วยตั้งใจฟังเสียงเสียงทุกอย่างที่ได้ยิน
เหมือนต้นฉบับเป๊ะเลยครับ
ทุกคำพูดที่
ร้องเป็นได้ไงล่ะเพลงที่คุณร้องเนี่ย
ค้างคาวต่อ ค้างคาว
ค้างคาว
เขาบอกว่าร้องค้างคาวเสร็จไอ้ค้างคาเสร็จเขาบอกว่า
ก็ถ่ายรูป
ใช่มา3 2 1
ในวันที่ฟ้าไม่สดใสในคืนที่เธอหลับไหลฉันก็ไม่หลับ
ฉันไม่หลับ
เสียงเพลงมันดัง
มันดับ
มีแต่เสียงของเมียในใจที่อ่อนไหวหมดรักหรือเปล่ายังรักหรือเปล่า ได้โปรดบอกฉันทีฉันผิดหรือเปล่า ขอโทษได้เปล่าคำตอบของเธอจะทำฉันตายในคนดี เธอบอกให้ฉันนั้นอดทนแต่ใจของฉันช่างมัวมัวไม่มีคำตอบ
Yeah.
ที่มันชัดเจนมีแต่ภาพเบลอ
Oh no. Is it too late to say sorry? Oh,
อีกว่า
sorry. Oh, เดี๋ยวก่อน Sorry.
ข่าวมันเป็นอะไรบ้าง
อะไรนะ ไม่เป็นไรเมื่อกี้จะลง
Sorry กูว่ากูค้างคาแล้วเนี่ย
ถ่ายรูปเนี่ยนะโอเคครับ ดังเอาสายมา
โอเคครับ
Let's take picture guys.
ซึ่ง หล่อมองบนก็ได้มองล่างก็ดีไม่ปวดท้องไม่เจ็บปวดไม่เป็นไข้ตับกระสับกระส่ายพิการอาหารไม่รู้รสว่าเล่นไม่ใช่อะไร
อาจจะยังนะ
โอเค
เราอยู่ไหนอ่ะ อยู่นี่เหรอ โอเค
โอเค
Let's go.
We are here นะครับทุกคนครับ
Bye bye. Thank you everyone for being here and we'll see each other again. Final episode, okay? Please come guys. There's seat available. มีที่นั่งอยู่ รีบมานะครับทุกคนสวัสดีคุณคืนด้วยนะครับสวัสดีจะสู่ฟ้าสาย
的迪士尼年产业不通นะครับ 很有钱又很帅的男朋友นะ
Yeah.
โอเคนะครับ
Yeah, and lastly, 我爱你。 What?
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
我爱你。 Yeah. Oh yeah. Oh yeah, what? Yeah.
我的天！
Bye bye, see you again นะครับผม